อย่าปล่อยให้คำพูดของคุณไร้ค่า เพราะว่าคุณเป็นคนไม่รักษาคำพูด พลังแห่งคำพูดของเรานะครับ ความเข้มแข็งของคำสัญญาของเรา และความน่าเชื่อถือของคำมั่นสัญญาของเรา จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาล ลองจินตนาการถึงโลกที่มีคำพูดนะครับ ว่างเปล่าไม่มีความหมายอะไร ซึ่งคำสัญญาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายมัน และคำมั่นสัญญานั้นก็หายไปชั่วพริบตาราวกับผ่านไปกับสายลม ในโลกเช่นนี้ความไว้วางใจมันจะเริ่มหายากมากขึ้น หายากกว่าเพชรอีกนะครับ ความผูกพันระหว่างเรา มันเปราะบางมาก เพราะว่าไม่มีคนที่จริงใจกับเรา ถ้าโลกมีแต่คนที่ไม่รักษาคำพูดมันจะน่าอยู่เหรอครับ แต่ว่าทำไมเราต้องสนใจเรื่องคำพูดด้วยล่ะ เหตุใดเราต้องควรถือว่าคำพูดของเรามีค่าดั่งทองคำ คำตอบมันง่ายนิดเดียวครับ มันคือผลกระทบที่ความน่าเชื่อถือของเรามีต่อผู้อื่น และมีต่อตัวเราเอง ประการแรกนะครับคำพูดของเราเป็นรากฐานของความไว้วางใจ เมื่อเราบอกได้ว่าเราทำอะไรบางอย่าง และปฏิบัติตาม เราจะสร้างสะพานแห่งความไว้วางใจที่สามารถรองรับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอาชีพ ความไว้วางใจเป็นปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ และหากไม่มีสิ่งนั้นเนี่ยสังคมเราจะพังทลาย แล้วก็มีแต่ความสงสัยความระแวงซึ่งกันและกัน ประการที่ 2 การรักษาคำพูดเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงอุปนิสัยของเราเอง การให้สัญญาเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ต้องอาศัยวินัยและความซื่อสัตย์เพื่อรักษาสัญญานั้น แต่ละครั้งเนี่ยครับเรารักษาคำพูดเรา เราจะเสริมสร้างความเคารพในตัวเอง แล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงของเราให้เติบโตขึ้นได้ลุงตี่ว่านี่คือเครื่องหมายของความเป็นผู้นำที่แท้จริง และเครื่องหมายของการดำเนินชีวิตที่เรามีอยู่อย่างมีเกียรติ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเราไม่รักษาสัญญาของเราเนี่ยเราไม่เป็นเพียงแค่ทำให้ผู้อื่นผิดหวังนะครับ เรากำลังทำลายสิ่งที่ก่อสร้างคุณค่าที่เราเคยได้มีไว้ในตัวเราเองออกไปด้วยคำสัญญาเนี่ยไม่ได้รับการปฏิบัติในแต่ละครั้งถือเป็นการพลาดโอกาส ที่จะแสดงเห็นว่าเรามีความสามารถมีความน่าเชื่อถือ และมีเกียรติคำพูดของเราไม่มีคุณค่าใดๆคำสัญญาของเราก็ไม่มีคุณค่าเช่นกัน นี่คือบาดแผลที่เกิดขึ้นเอง ซึ่งสามารถทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในจิตใจของเราและผู้อื่นได้คำพูดของเราคือสายใยที่ยึดมั่นไว้นะครับ มันยึดไว้ด้วยกัน เมื่อเราทำให้มันไร้ค่าเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการสูญเสียสิ่งที่มันเป็นมิตรภาพทำให้เราดูอ่อนแอลง ความงดงามที่เราเคยได้สร้างร่วมกันกับผู้อื่น มันก็ลดน้อยลง ลองบอกลุงตี่หน่อยครับว่า คุณเสียใจเรื่องไหนมากที่สุดในตอนที่คุณไม่ได้รักษาคำพูดของคุณ ที่คุณเคยได้พูดไว้ก่อนหน้านั้น คอมเมนต์กันมานะครับ คุยกับลุงตี่หน่อยครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO